กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ลุงภูก็จะมาพูดถึงพญานาคบ้านลุงพลกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดท่านวีระหลงสมบุญก็ได้เขียนบทความสั้นๆนะครับ แต่มีสาระและแง่คิดดีๆมาก มาฝากให้กับเพื่อนๆด้วย โดยวันนี้นะครับจะเสนอชื่อตอนว่ารัฐบาลเลือกรักษาพญานาคไว้ โดยมีเนื้อหาดังนี้นะครับ เช้าวันนี้แต่งตัวเสร็จ ตั้งใจไปเดินชมพระเครื่องตามห้าง แต่รับแจ้งจากคนส่งของจะนำพระที่เช่าไว้มาส่ง ไม่งั้นไปละ เขียนให้เพื่อนอ่านดีกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยที่รัฐบาลเก็บพญานาคไว้เป็นสมบัติของชาติชั่วกาลนาน ผมรู้ใจรัฐ ตั้งแต่เขียนโพสต์ ยี่สิบเก้า มกราคม ทำนั่งเฉย การลงมติที่กกอกเป็นเพียงขั้นตอนธรรมดา ใครจะโวยวายหรืออ้าปากค้าง ก็ปล่อยเขาไปหาหมอเอง เพราะผลออกมาอย่างไร รัฐก็ไม่ทุบ การให้ลงมติมาจากการตกลงกันแล้วจากป่าไม้ รัฐบาล ผู้พิพากษา ไม่มีใครล้มได้ พญานาคยาว ยี่สิบสอง วา กว้างไม่ถึงวา กินพื้นที่ราว ยี่สิบ ตารางวา ป่าไม้เห็นด้วยแล้ว คงจ่ายค่าปรับจิ๊ดเดียว หรืออาจไม่เสียเลย ส่วนคดีอื่นๆ รอเวลาโละทิ้งหมด รอภาพถ่ายจากโดรนไม่ได้ลุกป่าก็จบ คาดว่าทุกคดีไม่ถึงศาล เพราะรุงรังมาก คดีเหล่านี้เกิดจากมีนายทุนให้ลูกจ้างหลายคนทำงานเป็นทีม แต่ลุงพลแค่แผลผิวหนังถลอก แถมมีคนมากมายช่วยทายาหม่อง ไม่กี่วันก็หาย ผิดหวังหน่อยนะคนแกล้ง ชักอิจฉาที่ลุงจะกลายเป็นบุคคลในตำนานคนเดียว ที่ถูกจารึกชื่อคู่พญานาค เพราะคนอื่นๆโดดหนีไปก่อน เสียดายไหมเอ่ยที่หนี ก็ต้องขอขอบคุณบทความสั้นๆนี้นะครับ จากท่านวีระหลงสมบุญด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ